เทศบาลนครหาดใหญ่ครับบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์น้ำในช่วงฤดูฝน คิกออฟเปิดศูนย์อำนวยการป้องกันและบรรเทาอุทกภัยอย่างเป็นระบบมั่นใจหาดใหญ่ปลอดภัยอย่างแน่นอนครับ ที่หอประชุมเทศบาลนครหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาพลตำรวจโทสาครทองมุนีนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่เป็นประธานในพิธีเปิดศูนย์อำนวยการป้องกันและบรรเทาอุทกภัยเทศบาลนครหาดใหญ่ ประจำปีงบประมาณ 2568 พร้อมด้วยดร.เสรีสุภราทิตรองประธานมูลนิธิสภาเตือนภัยพิบัติแห่งชาติคณะผู้บริหารเทศบาลนครหาดใหญ่หน่วยงานภาคีเครือข่ายภาครัฐเช่นศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 12 สงขลาชลประทานสงขลาภาคเอกชนภาคประชาชนเข้าร่วมเปิดศูนย์โดยพร้อมเพรียงกันครับและหน่วยงานภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันบรรยายสรุปการเฝ้าระวังสถานการณ์อุทกภัยการเตรียมความพร้อมการแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่เสี่ยงเพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศในช่วงฤดูฝน
รองประธานมูลนิธิสภาเตือนภัยพิบัติแห่งชาตินะคะได้เปิดเผยค่ะว่าจากการที่ได้รับฟังการเตรียมความพร้อมของทางเทศบาลนครหาดใหญ่ในทุกมิติ ถือว่ามีการเตรียมความพร้อมรับมือที่ดี ซึ่งจากการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยา และสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำองค์การมหาชน ว่าในระหว่างวันที่ 18 ถึง 23 ตุลาคมนี้ จะมีฝนตกหนัก และปีนี้นะคะมีแนวโน้มว่าช่วงฤดูฝนจะมีระยะยาวถึงเดือนกุมภาพันธ์ การคิกออฟเปิดศูนย์ครั้งนี้ พร้อมบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และซ้อมแผนรับมืออย่างสม่ำเสมอ ให้เกิดความชำนาญ เมื่อเกิดสถานการณ์น้ำท่วมเกิดขึ้น สามารถปฏิบัติงานได้อย่างทันท่วงที และมีประสิทธิภาพ ซึ่งจะช่วยบรรเทาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้เป็นอย่างดีค่ะ
ส่วนทางด้านนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่นะครับมั่นใจว่าจากการเตรียมความพร้อมในทุกด้านทุกมิติจะสามารถรับมืออุทกภัยที่อาจเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนในการนี้นายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ได้เป็นประธานปล่อยขบวนรถตรวจการรถกู้ชีพกู้ภัยรถดับเพลิงรถตักรถเครื่องกำเนิดไฟฟ้ารถบรรทุกเครื่องสูบน้ำเรือกู้ภัยพร้อมเครื่องยนต์และอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยของหน่วยงานต่างๆเพื่อแสดงถึงความพร้อมในการรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินกรณีเกิดอุทกภัย วาตภัยและดินโคลนถล่มที่อาจเกิดขึ้นในช่วงฤดูฝนนี้ครับ
ณวันนี้หาดใหญ่เข้มแข็งเนี่ยมันจะเตรียมรับสถานการณ์ในอนาคตมันก็เหลืออีกแค่ประมาณสัก2 เดือน 3 เดือนเห็นไหมฮะแต่ปีนี้ฝนยาวนะ ตั้งแต่ต้นฝนยาวนะครับก็คือพฤศจิกาธันวามกรากุมภาเราก็ต้องตั้งในความประมาทเพราะฝนยาว นะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้ผมคิดว่า เริ่มต้น kick off วันนี้บูรณาการภารกิจเตรียมพร้อมทุกอย่าง นะครับมันจะนำมาถึงบรรเทาลงได้มากกว่า 50% ชุมชนต้องช่วยตัวเองก่อนแน่นอนนะครับนายกส่งภาพไปนะสื่อสารไปนะประชาชนชุมชนหัวหน้าชุมชนรู้ว่าเขาจะท่วมถูกไหมในระดับไหนเขาก็ย้ายรถขนของนั่นคือความเสียหายหายไปแล้วนะ 30% นั่นคือหายไปแล้วนะครับทีนี้แน่นอนว่า หลังจากนั้น นายกสั่งการต่อว่าจะเอาน้ำพวกนี้ไปไว้ที่ไหนนะจะลงไปยังไงนะครับ มันก็ทำให้ระยะเวลาท่วมเนี่ยมันก็ลดลงไปนะความเสียหายจะลดลงอีกมากกว่า 50% อีก นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เองแต่ขอให้เขารู้ตัวก่อนเพราะทรัพย์สินเขามีค่า
เราเตรียมความพร้อมที่จะนำเครื่องสูบน้ำและได้ประชุมประธานชุมชนคณะกรรมการชุมชนทั้งหมดเรียบร้อยแล้วรวมทั้งมีการเตรียมความพร้อมนั่นก็คือการเตรียมความพร้อมในการซ้อมแผนเผชิญเหตุ ซ้อมให้เหมือนจริงเมื่อเกิดเหตุจริงเราจะได้ทำให้เหมือนซ้อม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 และซ้อมจนกระทั่งให้ลูกน้องเกิดความมั่นใจทั้งคนอุปกรณ์และการบริหารจัดการและการประสานงานระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับเราเตรียมความพร้อม เรียบร้อยแล้วครับผมมั่นใจ 100% ว่าเราสามารถรับมือได้